นี่คือสาวบ้านหัวนาเนาะหุ้ยมาห่วง <c oughs> อันนี้เด้ซื้อยังเนี่ยถูกขาประจำถูกขาประจำอันนี้คืออันนี้คือองค์เฮียนบาน้านหนัวนาเดี๋ยวมีอนัน ผู้สาว่าใปิ่นี้เฮ้ยมาห่วงเลยบรายเนาเอาไ่ป่าเยนี่ยเาอน่งวนี้สดหรือบ่โดอุ้ยมามาห่วงวนนี้ซื้อวนนี้ซื้อแนะนำซื้อโอ้โห่ีซื้อวันี้ไ่ซื้ออีหักเลยเข้ามาอันนี้เลยแฟนแล้วแฟนแล้ว เออพ่อหนีซดพี่ปานหัวหน้าแล้วพี่กัดหัวหน้าอันนี้มีแฟนแล้วอัเนี้ยมีแฟนแล้วปานหัวหน้ามีแฟนแล้วปาอหัวหน้าหักแฟนโอเคเลสโกเลสโกเพราะว่าทีมงานเขาเฝ้าแน่นอนเ่ยวเขามาไปครับเชี่ยเลยรถดังเฮฟดูฮะไปเฮ้ยกูขึ้นกันมะ ไปก่อนโอเคทุกคนจบคลิป